สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการเส้นทางสุขภาพค่ะ โรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง หรือว่าโรคอ้วนนะคะ ก็เป็นโรคที่คนไทยนั้นก็ป่วยกันเพิ่มขึ้นค่ะ ซึ่งการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ถูกต้องก็เป็นสิ่งจำเป็นที่จะป้องกันโรคเหล่านี้นะคะ วันนี้ค่ะพูดคุยกับนายแพทย์โรงพยาบาลกบินทร์บุรีนะคะ ถึงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ถูกต้องเพื่อป้องกันโรคต่างๆเหล่านี้นะคะ ดิฉันอยู่กับนายแพทย์พรเทพวัฒนศรีสาโรจน์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
ครับ
คือถ้าเราจะไม่อยากเป็นโรคเนี้ย คือเป็นโรคที่เรื้อรังเนาะคุณหมอเนาะ
ใช่
แล้วก็ถ้าหากว่าเป็นนานๆเนี่ยก็ส่งผลต่อสุขภาพ แล้วก็ส่งผลต่อชีวิตแน่นอน เพราะฉะนั้นการป้องกันเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
ใช่ครับ
เราจะต้องเริ่มต้นยังไงคะสำหรับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
สำหรับโรคถ้าจะพูดโรคเบาหวานต้องพูดเป็นแพ็กเกจเป็นโรคเลยทุกวันนี้มาถ้าเป็นเบาหวานจะมาพร้อมกับความดันโลหิตสูงไขมันในเส้นเลือดสูงรวมทั้งอ้วนลงพุง
อืม อืม
อ้วนถ้าพูดต้องพูดรวมทั้งหมดแต่สิ่งที่ผมจะพูดในวันนี้การในเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ย
อืม
เวลาปรับพฤติกรรมในกลุ่มโรคไม่ติดต่อ ที่เป็นโรคเรื้อรังเนี่ยมันจะต้องพูดพร้อมกันหมด
อืม
ไม่ใช่เฉพาะกลุ่มโรคเบาหวานความดันจะต้องพูดไปถึงโรคภูมิแพ้
อืม
โรคความเสื่อมทั้งหลายที่เราว่าข้อเสื่อมอะไรทั้งหลาย
อืม
โรคมะเร็ง นะครับ ทั้งหมดนี้เวลาเราพูดปรับมันจะแก้ได้หมดเลย
อ๋อ
เรียกว่า พูดทีเดียวจบเลยไม่ต้องไปแยกโรคเช่นเบาหวานโรคหนึ่งความดันอ้วนมะเร็งภูมิแพ้ไม่ครับเวลาผมพูดจะพูดถึง ภาพใหญ่ทั้งหมดแล้วแก้ได้ทุกโรค
อืม
นะครับเอาเป็นว่า ก็จะพูดถึงภาพรวม เรื่องของพฤติกรรมที่เราทุกวันนี้เราจะเห็นว่าเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่การกินการอยู่มันเปลี่ยนแปลงไปจากสมัยก่อน
อืม
เราไม่อยากเป็นโรคแบบสมัยนี้เราดูคนในสมัยก่อนเป็นหลักว่าเขาใช้ชีวิตแบบอย่างไร
อืม อืม
นะครับเราต้องศึกษาจากตรงนั้นแล้วพอศึกษาแล้วเข้าใจปุ๊บเรามาดูแบบอย่างของการดำเนินชีวิตในปัจจุบันเราจะเห็นว่ามันมีความแตกต่างกันละ
ค่ะ
งั้นสิ่งที่เราจะปรับก็คือปรับจากตรงเนี้ยให้กลายเป็นไปเหมือนยุคสมัยก่อนสมัยที่ สารเคมียังไม่เจอโรงงานอุตสาหกรรมยังไม่ค่อยมีอาหารการกินเขาเป็นยังไงนั่นแหละคือสิ่งที่เราจะต้องไปใช้ชีวิตให้เหมือนอย่างในสมัยก่อนยกตัวอย่างง่ายๆสมัยนี้ก็คือ 1 ทุกคนทำงานเร่งรีบ
ค่ะ
เครียด
ค่ะ
นอนดึกกินอาหารไม่ตรงเวลา ขับถ่ายก็ผิดปกติใช่ไหมครับกินก็ผิดเวลาทุกอย่างมันรวนเรไปหมดนะฮะ เริ่มแรกอันดับที่ 1 สิ่งที่หมอเวลาไปพูดเป็นวิทยากรปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ยหมอจะยึดตรง ภูมิปัญญาของคนจีนอันหนึ่งที่เขาเรียกว่านาฬิกาชีวิต
ยังไงคะ
สำคัญเลยนะฮะนาฬิกาชีวิตเขาจะพูดว่าใน
นาฬิกาชีวิต
24 ชั่วโมงของคุณเนี่ยคุณจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไร
อ่า
มีหลักอยู่ที่ว่าลมปราณเขาใช้คำว่าลมปราณหรือพลังชี
อืม
มันจะวิ่งโคจรไปตามเส้นลมปราณซึ่งมีทั้งหมด 12 เส้นหลัก
ค่ะ
ในแต่ละเส้นหลักก็คือจะวิ่งผ่านในแต่ละเส้นหลักก็คือ 1 อวัยวะ แต่ละอวัยวะก็คือ 2 ชั่วโมงก็คือวิ่งทั้งหมด 12 เส้นหรือ 12 อวัยวะแต่ละอวัยวะ 2 ชั่วโมงก็คือครบ
อืม
24 ชั่วโมง
24ค่ะ
นะฮะเอาเริ่มตั้งแต่ตอนตื่นนอนตอนเช้าเลยก็ว่าให้เรา เขาให้ตื่นมาตอนเช้าก็ต้องขับถ่ายใช่ไหมฮะเขาบอกว่าตี 5ถึง7โมงเนี่ยช่วงเนี้ยช่วงลมปราณอยู่ที่ลำไส้ใหญ่คุณจะต้องขับถ่าย
ค่ะ อ่า
ช่วงนี้เป็นช่วงที่ลำไส้ใหญ่บีบตัวได้แรงกำลังความ การบีบตัวเพื่อขับอุจจาระ เก่าๆเนี่ยดีมากเพราะฉะนั้นต้องขับถ่ายช่วงนี้
ค่ะ
นะฮะ ถ้าคุณมีปัญหาท้องผูกก็จะมีเทคนิคแนะนำตื่นขึ้นมาคุณดื่มน้ำ2แก้วจะเป็นน้ำอุ่นก็ได้ แล้วแต่สูตรบางแต่สำหรับหมอเองจะเลยน้ำอุ่น2แก้วแล้วก็ใช้มะนาวนิดนึงนะฮะซีกละแก้วผ่าเข้าไปแล้วก็กินให้หมดยืนกินนะฮะภายใน10นาทีสักพักหนึ่ง
อืม
จะมีอาการปวดอย่างรุนแรงเข้าห้องน้ำไม่ทันเลยนะฮะ
อืม
อันนี้คือต้องขับถ่ายก่อน หลังจากนั้น7โมงถึง9โมงตอนเช้าใช่ไหมช่วงนี้ลมปราณอยู่ที่กระเพาะอาหารช่วงนี้ต้องกินข้าวเช้าครับ
อย่าเกิน9 โมง
กับ ประมาณนั้นแต่บวกลบนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ต้องทานข้าวเช้าเพื่อเป็นพลังงานเอาไว้ใช้เป็นพลังงานในการทำงานทั้งวันถ้าคุณไม่ได้กินข้าวเช้าคุณจะไม่ได้รับสารอาหารคุณจะไม่มีพลังงานและพอถึงตอนเที่ยงคุณจะหิวมากแล้วกินแบบไม่บรรยะบรรยังอันนั้นก็คือมันผิดสัดส่วนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
7โมงถึง9โมงจบกินข้าวเสร็จ9โมงถึง11โมงก็นับไปไล่ไปทีละ2ชั่วโมงช่วงนี้ลมปราณอยู่ที่ม้ามช่วงนี้ก็ม้ามในของคนจีนเขาทำหน้าที่ย่อยลำเลียงอาหาร
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้เขาบอกว่าก็กินเสร็จแล้วไม่ต้องไปกินอะไรจุกจิกมากมายนะครับช่วงนี้ให้ทำงานเขาบอกว่าความจำจะดีมากประสิทธิภาพการทำงานจะสูงเพราะฉะนั้นช่วงนี้ให้เราทำงาน
อืม ค่ะ
ไม่ง่วงเหงาหาวนอนไม่ขี้เกียจคือทำงานนะฮะพอถึง 11โมงถึงบ่ายโมงช่วงนี้ลมปราณอยู่ที่หัวใจ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราต้องกินข้าวเที่ยงละนะฮะ ไฟกำลังก็เริ่มไฟจากการย่อยก็จะทำงานอีกช่วงหนึ่งช่วงนี้พระอาทิตย์อยู่ตรงหัวกลางหัวเราละอากาศจะร้อน
อืมอืมอืม
สุดๆเพราะฉะนั้น มันจะมีความเขาเรียกว่าอะไรถ้ามันร้อนเนี่ยหัวใจมันจะร้อนถ้าเราทำตัวให้ร้อนเครียด
อืม อืม
หัวใจจะทำงานหนักเพราะฉะนั้นช่วงนี้อย่าเครียด เราจะกินข้าวได้ดี จะเจริญอาหารได้ดีเราต้องไม่เครียด
อ
สังเกตไหมพืวกคุณเวลาเราเครียดเบื่ออาหารไหม
ม เบื่อ
กระเพาะอาหารหยุดทำงานน้ำย่อยหยุดหลั่งจะเบื่ออาหารเพราะฉะนั้นกินเข้าไปตอนนี้ก็คือย่อยไม่ได้ก็จะมีแต่ของบูดของเน่าของเสียเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นช่วง
อื ม
11 โมงถึงบ่ายโมงช่วงนี้อย่าเครียดแล้วก็ทานอาหารกลางวันนะครับ โอเคนะพอกินข้าวเสร็จปั๊บก็อย่าเพิ่งล้มตัวลงนอนอาจจะเดินสัก5นาที10นาทีนะครับเดินเพื่ออะไรสมัยก่อนเขาบอกว่าเดินให้ข้าวเรียงเม็ด
ค่ะ
ก็เป็นภูมิปัญญาเขาบอกว่าเดินเพื่อย่อยให้ลำไส้กระเพาะอาหารมันได้คลุกเคล้าบีบตัว
ค่ะ
เพื่อให้ระบบการย่อยอาหารได้สมบูรณ์เราก็จะได้รับสารอาหารเข้าไปเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะฮะพอมาถึงบ่ายโมงถึง
บ่ายสาม
บ่ายสามลำไส้เล็กครับตอนนี้ก็คืออาหารจากตั้งแต่เช้ายันเที่ยงเนี่ยมันจะต้องกำลังอยู่ที่
ลำไส้เล็กเหรอคะ
ลำไส้เล็กก็คือทำหน้าที่ย่อยอาหาร
ค่ะ
นะฮะสกัดสารอาหารลำเลียงสารอาหารเหมือนกับช่วงม้ามนะฮะแต่ว่ามันจะเป็นช่วงตอนเที่ยงกำลังย่อยกำลังดูดซึมเพราะฉะนั้นช่วงนี้เขาบอกว่าก็อย่าไปกินอะไรโดยอย่าไปกินของจุกจิกจุกจิกนะครับเหมือนกัน
อืมอืม อืม เขาไปอยู่ที่ลำไส้เล็กแล้วอย่าทานเข้าไปให้ย่อยอีก
ใช่ แต่บางคนจะมีปัญหาคือกินข้าวเสร็จแล้วมันจะง่วงตอนเที่ยงสังเกตไหม
เออ ง่วงค่ะ
เพราะฉะนั้นทำยังไงในของคนจีนก็จะบอกอีกว่า เวลาช่วงเนี้ยเขาเรียกว่าพลังหยางพลังหยางคือพลังที่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวการเคลื่อนไหวร่างกายการทำงานเนี่ยมันจะตกเพราะฉะนั้นเขาอนุญาตให้มีการนอนพัก15นาทีถึง20นาทีหลับสักงีบหนึ่งช่วงนี้นะสักประมาณวุฒิกินข้าวเสร็จเราถึงบ่ายโมงเราก็หลับสัก15ถึง20นาทีเพื่อให้ตื่นขึ้นมาเนี่ยจะทำงานได้สดชื่นตลอดทั้งบ่าย
อื
สังเกตไหมพวกที่ถ้าไม่ได้นอนเนี่ยโอ้โหถึงบ่ายนี่เพลียมาก
ม เพลีย
เพลียจัดเลยเพราะฉะนั้นก็ให้อนุญาตให้นอนสักแป๊บหนึ่งนะฮะแต่นอนอย่านอนยาวนะถ้านอนไปหลับเป็น2ชั่วโมงเนี่ยมันจะมีปัญหาครับมันจะเริ่มแล้วเดี๋ยวตอนกลางคืนจะนอนไม่หลับ
เจ้านาย ค่ะ
เมื่อกี้บ่ายโมงถึงบ่ายสามก็จะเป็นลำไส้เล็กช่วงนี้ก็คือให้ หลังจากงีบแล้วก็จะทำงานต่อแล้วก็ไม่กินของจุกจิกเหมือนกันพอบ่ายสามถึงบ่าย ถึง5 โมงเย็นช่วงนี้เป็นที่ช่วงลมปราณกระเพาะปัสสาวะกำลังขับของเสียออกทางเนี่ยออกทางปัสสาวะออกทางไต
ค่ะ
ช่วงนี้เขาคือเขาบอกว่าให้ออกกำลังกายกระฉับกระเฉงนะฮะเหมือนกับ เริ่มที่จะ มีคือ active อะว่างั้นเถอะแล้วก็ทำงานความจำอะไรประสิทธิภาพการทำงานก็จะดี
อืม
นะครับช่วงนี้ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่เรามาดู5 โมงเย็นถึงทุ่มหนึ่ง
ค่ะ
ช่วงนี้เป็นช่วงลมปราณอยู่ที่ไตช่วงนี้เขาเน้นเลยว่าคุณต้องออกกำลังกาย
อ
คุณจะแอโรบิกคุณจะเล่นฟุตบอลคุณจะอะไรขอให้เริ่มทำได้เลยช่วงนี้นะฮะ
ืม ค่ะ
ช่วงนี้ ไม่มีปัญหาเรื่องออกกำลังกายเท่าไหร่นะฮะอย่าง่วงเหงาหาวนอนอย่าอะไรนะฮะ
ค่ะ
แล้วมื้อเย็นกินตอนไหนครับก็คือถ้าเป็นไปได้มื้อเย็นก็ต้องกินก่อนพระอาทิตย์ตกดินครับ เขามีหลักอยู่ว่าถ้าพระอาทิตย์ยังขึ้นอยู่แสดงว่าไฟในกระเพาะกำลังทำงานน้ำย่อยกำลังทำงานได้หลังพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วเราไม่ควรที่จะไปกินข้าวเยอะละ
อื
ถึงกินก็ต้องกินเป็นอาหารลักษณะย่อยง่าย
ม ค่ะ
สังเกตไหมเดี๋ยวนี้เรากินเป็นไงฮะกินรอบดึกกันกินมื้อค่ำคือดึกอาหารย่อยไม่ได้พออาหารย่อยไม่ได้บูดเน่าลมแก๊สดันขึ้นมากรดไหลย้อนกินเสร็จแล้วก็ไปนอนอีกนอนก็นอนไม่หลับ
ค่ะ
บางคนนอนกรนอีกสังเกตไหมพวกที่นอนกรนเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเขาอ้วนเขาอะไรนะแต่ส่วนหนึ่งก็คือบางคนอ้วนได้เพราะทำให้ทางเดินหายใจตีบตัน อีกส่วนหนึ่งก็คืออาหารมันย่อยไม่ได้พอมันย่อยไม่ได้ลมมันดันขึ้นดันดันดันขึ้นแล้วเป็นไงครับมันจะเกิดภาวะเหมือนสำลักอะ
ค่ะ
ไอของเสียอะไรมันจะขย้อนขึ้นไปขย้อนขึ้นไปแล้วมันลงไปจากหลอดอาหารขึ้นไปกลับลงไปในหลอดลมซึ่งอยู่ใกล้ๆกัน
ดันออกมา ค่ะ
หลอดอาหารกับหลอดลมจะอยู่ใกล้ๆกันพอมันล้นขึ้นมามันก็จะลงไปในหลอดลมหลอดลมเนี่ยธรรมชาติจะไม่ยอมให้มีเศษอาหารตกไปมีแต่อากาศผ่านได้เท่านั้น
ค่ะ
มันก็จะเกิดภาวะบางคนจะไอบางคนจะเกิดการเกร็งของหลอดลมก็คือเวลาหายใจเข้าก็ติดคลืดคลืดคลืดก็คือการกรนนั่นก็คือ
ออกมาเป็นเสียง
ภาวะที่มีอาการสำลักคล้ายๆเหมือนสำลักอาหารลงไปก็คือเกิดภาวะนอนกรน
อืม
คนที่นอนกรนคุณจะหลับไม่สนิทตื่นมาก็จะมึนนะครับมึนมึนเหมือนกับคนที่นอนไม่อิ่ม
แต่บางคนก็หลับสนิทไปเลยนะคะคุณหมอ
ไม่ฮะแต่คนข้างๆเนี่ย จะไม่สนิทแต่ว่าถามจริงๆคนตื่นคนที่นอนกรนแล้วตื่นขึ้นมาเนี่ยไม่สนิทครับพอตอนกลางวันเขาจะง่วงเหงาหาวนอน
อืมเพลียไป
ใช่อันนี้คือผมขยายนะฮะเมื่อกี้นี้5 โมงเย็นถึงทุ่มหนึ่งช่วงนี้ให้ออกกำลังกายเนาะลมปราณที่ไตใช่ไหมฮะ
ก่อนพระอาทิตย์ตกดินก็ประมาณ 6โมงเหรอคะคุณหมอ
แล้วก็กินข้าวเย็นก่อนพระอาทิตย์ตกดิน 5 โมง6 โมงบางคนบอกเริ่มกินถ้า4 โมง5 โมงก็ได้แล้วเราอาจจะเสร็จก่อน6 โมงเย็นนะฮะอาจจะเลยไปถึงทุ่มหนึ่งนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะฮะ
อืม
ต่อไปก็เป็นทุ่มหนึ่งถึง3 ทุ่มใช่ไหม ตอนนี้ พลังงานอยู่ที่อะไรครับเยื่อหุ้มหัวใจช่วงนี้เขาบอกว่าอย่าเครียดถ้าลมปราณอยู่ตรงหัวใจสังเกตไหมตอน 11 โมงบ่ายโมงก็หัวใจใช่ไหมอันนี้
ค่ะ ทุ่มหนึ่งถึง 3 ทุ่ม
ทุ่มหนึ่งถึง3 ทุ่มเยื่อหุ้มหัวใจ ก็คืออะไรที่อยู่อะไรหัวใจเนี่ยเขาบอกว่าอย่าเครียดผ่อนคลายช่วงนี้กำลังเขาเรียกว่าเตรียมตัวกำลังจะเริ่มจะเข้านอนละ
ค่ะ
สมาธิฟังเพลงเบาๆปฏิบัติธรรม อาจจะโยคะยืดเหยียดกล้ามเนื้อแบบผ่อนคลายไม่ได้ฮะตื่นเต้นอะไรหนังแต่ถ้าหนังที่แบบดูละครน้ำเน่าทั้งหลายดู
ดูหนังอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ หมายถึงผ่อนคลายใช่ไหมคะ
ตลกอย่างนี้ไม่ได้หนังผีอย่างนี้ไม่ได้เพราะว่ามันจะไปทำให้เราเป็นความเครียดของร่างกายแล้วเวลาคุณทำให้คุณนอนไม่หลับ
อ๋อ
ใช่ไหมครับเพราะว่าคือให้ผ่อนคลายสมาธิสวดมนต์ฟังเพลงเบาๆจะดูหนังก็หรืออ่านหนังสือเบาๆดูหนังก็ต้องแบบอารมณ์ต้อง อย่าให้มัน ดุดันหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์มากนะฮะ
ค่ะ
3 ทุ่มถึง5 ทุ่มช่วงนี้ลมปราณอยู่ที่เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าซันเจียวแล้วกันมันเป็นทับศัพท์ซันเจียวคือเป็นระบบพลังงานของร่างกายช่วงนี้ก็คือเขาบอกว่าก็เริ่มเข้านอนละต้องเริ่มเหมือนกับว่าเตรียมตัวที่จะเข้านอนผ่อนคลายเต็มที่เลยอย่าเครียดอย่าดูหนังอย่าดูอะไรช่วงนี้นะฮะทำจิตใจให้สงบบางคนอาจจะนั่งทบทวนสิ่งที่เราทำในชีวิตประจำวันวันนี้ทำอะไรดีไม่ดีจดเอาไว้แล้วพรุ่งนี้ค่อยไปแก้ไขปัญหาต่อนะฮะ
ค่ะ
ต่อไป11 5 ทุ่มถึง
ตีหนึ่ง
ตีหนึ่งลมปราณอยู่ตรงไหนครับถุงน้ำดีร่างกายกำลังอะไรฮะกำลังสร้างน้ำดีน้ำดีเก็บน้ำดีน้ำดีเพื่อเอามาย่อยไขมันในตอนเช้าเพราะถ้าคุณได้หลับช่วงนี้คุณจะรู้สึกหิวข้าวคุณจะกินแล้วท้องไม่อืดในช่วงเช้าเพราะมันจะมีการสร้างน้ำดีเพื่อเอามาย่อยไขมันเพราะถ้าไขมันคุณย่อยไม่ได้น้ำดีคุณสร้างไม่พอเพราะคุณไม่ได้หลับช่วงนี้ท้องคุณจะมีปัญหาอืดกินอะไรไม่ค่อยลงไม่ค่อยอยากกินข้าว
อืม อื
ใช่ไหมครับ
ม
แล้วน้ำดีเป็นแหล่งกำจัดขยะของเสียคอเลสเตอรอลด้วยเพราะองค์ประกอบของน้ำดีคือคอเลสเตอรอลพอตับมันสร้างถุงน้ำดีออกมาเก็บไว้ที่ถุงน้ำดีแล้วก็ปล่อยออกมาที่ลำไส้เล็กถ้าคุณได้หลับช่วงนี้ใครที่มีปัญหาคอเลสเตอรอลสูง มันจะลดลงเพราะมันเอาไปสร้างน้ำดี
อืม
คนที่บอกไขมันคอเลสเตอรอลคุณบอกไปกินห้ามกินของมันของทอดไม่จริงครับขอให้คุณได้หลับสนิทเดี๋ยวร่างกายมันดึงคอเลสเตอรอลออกมาสร้างน้ำดีแล้วมันก็ขับออกมาพร้อมกับเพื่อเอามาย่อยอาหารของมันเองใช่ไหม
คือ5 ทุ่มถึงตีหนึ่งต้องนอนให้เขา
พูดง่ายๆถ้าจะเริ่มนอนฮะ4 ทุ่มเนี่ยกำลังสวยเลยไม่เกิน4 ทุ่มครึ่งเพราะกว่าจะหลับสนิท5 ทุ่มถึงตีหนึ่งใช่ไหมที่ว่าลมปราณถุงน้ำดีเพื่อให้มันได้ทำมันต้องมีช่วงเวลานิดนึงไม่ใช่ว่านอนปุ๊บคุณจะหลับสนิทปั๊บไม่ได้มันต้องมีเวลาสักครึ่งชั่วโมงหรือ1
อืม ค่ะ
ชั่วโมง4 ทุ่มหรือ4 ทุ่มครึ่งนะครับเพื่อจะให้ถึง5 ทุ่มกับตีหนึ่งจะให้มันหลับพอดี
อื
ใช่ไหมครับ
ม
หลังจากนั้นตีหนึ่งถึงตีสามช่วงนี้ต้องหลับสนิทเลยครับเพราะว่าตับกำลังทำงานกำจัดสารพิษ ขับของเสีย
ค่ะ
สร้างเลือดคนจีนเขาบอกว่าสร้างเลือดสร้างสารอาหารสร้างภูมิคุ้มกัน ทำความสะอาดหลอดเลือดเป็นโรงงานกำจัดขยะโรงงานผลิตอาหารมีเป็นอวัยวะที่ใหญ่มากนะครับถ้าคุณได้หลับสนิทตื่นขึ้นมาคุณจะสดชื่นเลือดลมคุณจะแบบเหมือนเลือดสะอาดอ่ะพอเลือดสะอาดก็คือสมองคุณปลอดโปร่ง คิดอะไรก็ออกไอ้พวกที่ไม่ได้นอนกลางคืนตื่นขึ้นมามึนตื้อเลยครับเหมือนแห้งอ่ะเหมือนกินเหล้าแล้วแห้งเหมือนยังเบอร์ยังอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นหลับสนิทก็คือ5
ค่ะ
ทุ่มถึงตีสามต้องหลับสนิท แล้วถ้าตื่นถามว่าตื่นช่วงไหนพอตีสามถึงตีห้าช่วงนี้ลมปราณอยู่ที่ปอด
ค่ะ
ปอดเริ่มขยายแล้วฮะคุณแต่บางคนถามว่าช่วงนี้บางคนอาจจะนอนต่อได้นะไม่จำเป็นต้องตื่นก็ได้อาจจะนอนต่อได้นะฮะแต่ปอดกำลังฟอกทำความสะอาดออกซิเจนในเลือดกำลังทำความสะอาดอะไรของมัน
อืมอืม
แต่บางคนอาจจะตื่นมาเช้าหน่อยก็ใส่บาตรทำอะไรก็ออกหรือออกกำลังกายก็ได้เพื่อให้ปอดนะฮะทำงานเสริมเต็มประสิทธิภาพนะฮะพอตีห้าปุ๊บต้องตื่นแล้วช่วงนี้ควรจะตื่นได้แล้วนี่คือแบบอย่างการดำเนินชีวิตของสมัยก่อนอันนี้ผมพูดสรุปนะให้เห็นภาพรวมชัดๆว่าใน24
ค่ะ
ชั่วโมงคุณจะต้องทำตัวแบบนี้ แต่ไม่จำเป็นนะ
แต่ปัจจุบันนี้คะคุณหมอบางทีก็คือทำงานบางทีเข้ากะนะคะ
สำหรับผู้ที่ทำงานเข้ากะมีข้อยกเว้นครับถ้าเข้ากะเขาต้องเข้ากะทั้งชีวิตเลยนะถ้าเป็นไปได้ผมไม่อยากให้เขาเดี๋ยวมาเช้า
เดี๋ยวกลางวันเดี๋ยวกลางคืนเดี๋ยวกลางวันเดี๋ยวกลางคืน
เดี๋ยวถ้ามาเช้าดึกเช้าดึกถ้าครั้งเป็นครั้งเป็นคราวนานๆทีไม่เป็นไรแต่ถ้ามันจะต้องต่อเนื่องกันทั้งชีวิตผมว่าคนเนี้ยสุขภาพก็จะไม่ค่อยดี
อืมสลับกันทุกอาทิตย์ทุกครึ่งเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ถ้าคือ ถ้าเป็นไปได้ขอให้คุณเอาดึกเลยกะดึกตลอดเลยแล้วเดี๋ยวนาฬิกาชีวิตมันจะตั้งใหม่ของมันเอง มันจะเคลื่อนของมันเองมันจะปรับของมันเอง
อ
ได้อันืนี้เป็นข้อยกเว้นได้ไม่ใช่ว่าจะต้องมานอนแบบตามเวลาของหมอนมานอน5
ม
ทุ่มไม่คนทำงานดึกเขาจะปรับของเขาเอง
อืม
แต่ต้องตลอดนะอย่ามาเดี๋ยวมาดึกเดี๋ยวมาเช้าอย่างนี้มันรวนฮะ
ค่ะ
ร่างกายมันจะไม่ไหวปรับ
ค่ะ
เนี่ยพอทำได้อย่างนี้โอเคนะฮะอันนี้คือแค่
นี่นี่ปรับ
กิจวัตรประจำวัน
<laughs> ใช่
ต่อไปยังมีเรื่องของอาหารอีกโอ้อันนี้เรื่องใหญ่เลยครับพูดสงสัยจะมีเวลาทันหรือเปล่า
อาหารการกิน ค่ะ
อาหารเอาตั้งแต่เริ่มเลยหลักการก็คือว่า 1 อาหารนั้นปลอดสารปนเปื้อน ต้องไม่ผ่านกระบวนการอุตสาหกรรมเพราะถ้าอาหารนั้นผ่านโรงงานอุตสาหกรรมเมื่อไหร่มันจะมีการใช้สารเร่งเอาพูดง่ายๆไก่ หมู ใช่ไหมฮะนม
อืม
ใช้เร่งนะฮะยาฮอร์โมนเร่งเนื้อเร่งเนื้อแดงมีแต่สารก่อมะเร็งสารกระตุ้นการเจริญเติบโตให้มะเร็งมันเจริญเติบโตทั้งนั้นเลย
อืม
เนื้อนมไข่พูดง่ายๆถ้าเป็นระบบอุตสาหกรรมอย่ากินของพวกนี้ถ้าเป็นไปได้ ถ้าเลี้ยงก็คือไก่บ้านหมูเลี้ยงเองแต่คงเดี๋ยวนี้หากินยากแล้วนะฮะ
อืมอืม
หรือว่าปลูกผักกินเองซึ่งจะไม่มีการใช้ยาฉีดยาอะไรพวกสารเคมี เอาวัตถุดิบก่อนต้องปลอดภัยก่อนเอาเป็นแบบเขาเรียกว่าครัวเรือนจะปลอดภัยกว่าอุตสาหกรรม นะฮะพอวัตถุดิบดีปั๊บในกระบวนการปรุงแต่งอาหารต้องถูกด้วยเพราะทุกวันนี้ใช้อะไรครับน้ำมันเยอะ
คุณหมอแล้วถ้าเราอยู่ในเมืองอะคะพื้นที่การปลูกเราก็เราก็จำกัดเนาะเราต้องมี
เดี๋ยวนี้เขาปลูกผักเขาใช้อะไรครับเขาก็จะมีการเหมือนกับปลูกไอ้อะไรนะกระถางอ่ะเขาจะห้อยเป็นแขวนผนังอ่ะขึ้นไปขึ้นไปอ่ะ
คัดเลือกคัดสรร อ๋อปลูกกับใส่กระถาง
ตามระเบียบ ใช่ทำเป็นปลูกในแนวดิ่งอ่ะไม่ใช่ปลูกในแนวราบก็เป็นแบบกระถางไว้เล็กๆนะฮะก็ต้องดัดแปลงตามที่อยู่อาศัยไป
ค่ะ หรือว่าต้องไปสรรหาวัตถุดิบที่มันรู้ คัดสรรมากขึ้นอะเนาะที่ปลอดภัยกับเราอะ
ใช่ เดี๋ยวนี้คนเขาใช้นิยมคำว่าเกษตรอินทรีย์หรือออร์แกนิกศัพท์อันเดียวกันเขาก็จะมีเขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องอาศัยเนื้อที่มากคุณก็สามารถที่จะปลูกผัก
ค่ะ
อยู่ในคอนโดก็ได้ริมไอ้ตรงที่คุณตากผ้าตากอะไรเนี่ยที่มันอยู่ระเบียงด้านนอกสามารถทำได้นะฮะอันนั้นก็ต้องลองไปดูรูปแบบเขาว่าจะทำปรับเปลี่ยนยังไงให้เหมาะสม
อืม
นะฮะในกระบวนการปรุงหลีกเลี่ยงน้ำมัน น้ำมันนี่อันตรายมากน้ำมันพืชทั้งหลายที่เขาโฆษณาว่าเป็นน้ำมันไม่อิ่มตัวกินแล้วไม่มีไขมันอุดตัน
อ่า
ไม่จริงนะวันนี้มันถ้าไม่ใช่ แฟนพันธุ์แท้หรือว่าสาวกทางด้านสุขภาพเราจะข้อมูลตรงนี้เราจะไม่รู้เรื่องเลยฮะเพราะข้อมูลตรงนี้ถูกเก็บ ไม่ได้เผยแพร่ให้กับคนเพราะว่าอะไรครับมันเกี่ยวข้องกับระบบธุรกิจ ผลประโยชน์ทับซ้อนถ้าผมพูดตรงนี้ออกไปแล้วคนเชื่อหมดปฏิบัติตามแนวทางผมหมดผมว่าโรงงานอุตสาหกรรมเจ๊งกันระนาว
อ่า อ่า <laughs>
ไม่ว่าโรงงานผลิตน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันปาล์มน้ำมันข้าวโพดทอมฝอย
อ่า
ไม่มีทางนะครับน้ำมันเราจะถือว่าจะอย่าไปกินน้ำมันเยอะ แต่ถ้ากินน้ำมันไม่เอา
หลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงของคุณหมอหมายถึงอะไรคะ
หลีกเลี่ยงกินน้ำมันพืชที่ไม่อิ่มตัว
ให้ได้มากที่สุดวัน
ไม่อิ่มตัวก็คือน้ำมันพืชที่ไม่อิ่มตัวเพราะอะไรน้ำมันพืชพวกนี้ผ่านโรงงานอุตสาหกรรมผ่านกระบวนการปู้ยี่ปู้ยำมาแล้วผ่านความร้อนสูงผ่านกระบวนการเติมออกซิเจนไฮโดรเจนผ่านกระบวนการสกัดฟอกสารเคมีมันมีสารพิษออกมาตกค้างอยู่ในน้ำมันขวดใสๆที่คุณเห็นตามซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับมันยังไงก็ตามมันสกัดออกสารไอ้พวกนี้ตกค้างไม่หมดหรอกครับ คำว่าอนุมูลอิสระเคยได้ยินใช่ไหมฮะ น้ำมันพืชไม่อิ่มตัวเวลามันถูกความร้อนสูงมันคือไม่อิ่มตัวเพราะฉะนั้นมันยังสามารถเกิดปฏิกิริยาได้ต่อออกซิเจนสามารถเติมเข้าไปได้ไฮโดรเจนเติมเข้าไปได้ออกซิเจนเติมเข้าไปก็คือน้ำมันเช่นน้ำมันที่ผ่านโดนความร้อนสูงๆผ่านการกระบวนการทอดซ้ำแล้วซ้ำเล่าอันนี้จะเจอในอาหารสำเร็จรูปโดนัท บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ไอ้พวกทอดๆทั้งหลายที่คุณกินทั้งหลายน้ำมันดำๆปลาท่องโกไก่ทอดปลาทอดทั้งหลายทอดมัน
ค่ะ
นี่เห็นชัดเจนเลยอาหารพวกนี้มันเป็นอาหารที่ทำลายสุขภาพแต่ถ้าจะกินทุกวันนี้เปลี่ยน concept ใหม่แล้วว่าเราจะกินไม่กินน้ำมันไม่อิ่มตัวเราจะกินน้ำมันอะไรครับอิ่มตัว
อิ่มตัว
ถามว่ามันจะทำให้คอเลสเตอรอลอุดตันไหมที่ตามความเชื่อเดิมๆไม่ใช่งานวิจัยหลังๆบอกแล้วนะว่า น้ำมันอิ่มตัวไม่ทำปฏิกิริยาแล้วคำว่าอิ่มคือมันพอแล้วเวลาคุณผ่านความร้อนสูงมันทนความร้อนได้นาน
อืม
ออกซิเจนไม่ผ่านเข้าไปไฮโดรเจนไม่เติมลงไป
ค่ะ
ไม่เกิดอนุมูลอิสระมีไหมมีแต่ว่าน้อย พูดง่ายๆผมกลับไปดูสมัยก่อนเขากินอะไรครับน้ำมันเขาใช้น้ำมันอะไรครับ
น้ำมันหมู
ใช่ครับ
หนังหมู
ใช่เขาเจียวน้ำมันเอาหมูน้ำมันหมูเจียวกระทะเขาไม่ใช้ความร้อนสูงเขาเปิดไฟ
นี่คือน้ำมันอิ่มตัวใช่ไหมคะ อ่อน
อ่อนๆแล้วก็ปล่อยให้น้ำมันมันละลายออกมาเรื่อยๆแล้วก็เก็บเอาไว้ในที่ใส่น้ำมันของมัน
ๆอ่า มิดชิด
แล้วสมัยก่อนมีไหมโรคอ้วนโรคเบาหวานความดันไขมันมันไม่มีอ่ะ พูดง่ายๆตอนนี้ผมแนะนำคุณแม่ของผมเองว่ากลับไปใช้น้ำมันหมูเจียวซะเลิกใช้น้ำมันที่มาจากตรงนี้ซะ
เจียวน้ำมันเอง
อันนี้คือเรื่องใหญ่นะครับ
กำลังสนุกเลยเดี๋ยวต้อง วันนี้ต้อง พักไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวคุยในตอนหน้าแน่นอนนะคะเกี่ยวกับเรื่องการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเรื่องการกินเนี่ยสำคัญเลยยังมีอีกเยอะนะคะตอนนี้คุณหมอก็คือเริ่มจากตัวเองนะคะที่เห็นผลแล้วก็เป็นวิทยากรให้กับ บุคคลทั่วไปนะคะตามหน่วยงานต่างๆให้หันมาใส่ใจสุขภาพนะคะเดี๋ยววันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะสำหรับคุณหมอพรเทพนะคะที่มาให้ความรู้เรื่องนี้ขอบพระคุณค่ะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกับคุณหมอในครั้งหน้านะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ